สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากัน วันนี้จะไปตลาดค่ะพี่น้อง จะไปโคคานค่ะ ออกจากโรงเรียนบ้านหนองบักแว่นแล้วค่ะ จะไปตลาดค่ะ จะไปหาซื้อหมูมา หมูสามชั้นนะ ไปหาซื้อหมูสามชั้นมาทำแคบหมูค่ะ กำลังออกเดินทางนะคะ สองข้างทางเต็มไปด้วย ต้นไม้ภูเขาสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ่ายให้ FC ดูค่ะ โรงเรียนบ้านหนองบักแว่นอยู่ในหุบเขานะคะ อยู่ในหุบเขา ก็จะเป็นภูเขาทิวทัศน์นี่สวยงามเลยค่ะ อาทิตย์นี้คุณครูคำพันธ์ไม่ได้กลับบ้านนะคะ เคลียร์งานอยู่ที่โรงเรียนค่ะพี่น้อง ยังไม่ได้กลับไปหาคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะ เดี๋ยวน่าจะเป็นดูก่อนนะคะ น่าจะเป็นอาทิตย์หน้า กลับไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ อาทิตย์นี้ขอเคลียร์งานก่อนนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ สองข้างทางเลยค่ะ สวยมากเลย แต่ก็อาจจะกระทบกระเทือน เพราะว่าคำพันธ์ไม่ได้มีขาตั้งกล้องมาค่ะพี่น้อง อยู่ทางรถก็ที่เป็นซี่ละค่ะ ก็จะโยกเยกโยกเยกโยกเยกไปนะ นี่ค่ะ บรรยากาศข้างทาง ต้นไม้สวยงามเลยค่ะ ถ่ายบรรยากาศสวยๆค่ะ ปึ๊บ ทางโค้งค่ะพี่น้อง ทางโค้ง ไป มุ่งหน้าไปโคคานนะคะ ไปตลาดโคคานค่ะ ไปหาซื้อหมูสามชั้นมาทำแคบหมูกับหมูแดดเดียวค่ะพี่น้อง ปื๊ดปื๊ด ทางโค้งพี่น้อง โค้งหักศอกเลยเนี่ย โอ้ ขับเบาๆหน่อยค่ะ ครูฤทธิ์ค่ะ เวียนหัวหมดแล้ว ไม่มีรถผ่านเลยค่ะ นี่ค่ะ ทิวทัศน์สวยมากเลยค่ะ โอ้ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศค่ะ สุดจะบรรยาย สวยเลิศเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องคำพันธุ์ ตุลากัน ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ คำพันธ์พามาเที่ยวค่ะ พามาเที่ยวจากหนองบักแว่น คำพันธ์ลืมถ่ายตอนขึ้นเขา เดี๋ยวขากลับคำพันธ์จะถ่ายให้ดูค่ะ ตอนขึ้นเขา เขาจะลงเขาหนองบักแว่นนะคะ เพราะว่าโรงเรียนบ้านหนองแว่นอยู่ในหุบเขาค่ะ มีภูเขาล้อมรอบทั้งสี่ ล้อมรอบทั้งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลย โอ้ย โค้งหักศอกอีกแล้ว ชะแวบ เบาๆค่ะ คุณฤทธิ์ คุณฤทธิ์นี่ขับรถฉวัดเฉวียนเนี่ย ขับเหมือนวัยรุ่นเลยนะคุณฤทธิ์นะ ปึ๊บนี่ค่ะ เดี๋ยวสองข้างทางจะมีไร่มันสำปะหลังด้วยนะ สวยสวย จะถ่ายให้ FC ดูค่ะ ไร่มันสำปะหลังเนี่ย สวยมากเลยค่ะ อ้าวฝนเพิ่งตก ฝนเพิ่งตกหยุดไปแล้วใช่ไหมพี่ฤทธิ์ โอ้ฝนตกยามใดเนาะเนี่ย สวยงามเลยค่ะ อาทิตย์หน้าจะกลับชัยภูมิอยู่ค่ะ กลับไปดูมันสำปะหลัง หญ้ากะเสียบ่แล้วเด้อค่ะพี่น้อง เหลือน้อยนึงนี่แหละหลายเติบแล้วค่ะเสียหญ้าบ่แล้วอยู่ บ่ทันได้กลับบ้านค่ะยังบ่ว่างเลย นี่ค่ะบรรยากาศ โอ้ยสวยมากเลยค่ะขึ้นสะพาน ขึ้นสะพานลงสะพาน สวยบรรยากาศสวยมากเลยแดดส่องดูค่ะ ดูค่ะพี่น้อง ดูสองข้างทางสวยงามมากเลยค่ะนี่ค่ะ ชาวบ้านเขาก็จะปลูกมันสำปะหลัง สวยงามเลยค่ะสวยที่สุด สวยงามมากเลยค่ะพี่น้องเบิ่งป่ามันสำปะหลัง สวยเลยนั่นน่ะท้องฟ้า ปึ๊บมาทางนี้มาทางนี้ดูมันสำปะหลังข้างทางทางนี้ ปื๊ดนี่ค่ะ งามหลีได้อค่ะพี่น้องก็ ถ่ายบรรยากาศให้กับ FC ดูค่ะ บรรยากาศสวยงามมาก ระยะทางจากหนองบัวแว่นมาตลาดโคคาน17 กิโลค่ะ ประมาณ17 กิโลค่ะพี่น้อง ไกลเติบอยู่ ไปกลับก็34 กิโลค่ะ วัตถุประสงค์ก็คือจะไปซื้อหมูสามชั้นค่ะไม่รู้ว่าวันนี้จะมีหรือเปล่าค่ะ เพราะว่าคุมพันตั้งใจไว้แล้วว่าถ้าคุมพันว่างนะคุมพัน จะต้องทำหมูสับทำแคบหมูกับหมูแดดเดียวให้ FC ดูทุกวันนะคะ วันนี้ก็จะเป็น EP ที่54ใช่ไหมคุณฤทธิ์ โอเคค่ะ เนี่ยฝนตกเสาไม่ไหมค่ะพี่น้องเนี่ยถนนยังเปียกอยู่เลย สวยงามมากเลยค่ะ ถนนพื้นถนนเปียกๆอยู่เลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องภูมิพันธุ์ตุลากันค่ะ สวยที่สุด ใกล้แล้วค่ะพี่น้องใกล้ที่ฮอดแล้ว สวยงามมากเลยค่ะ ฝนตกเสาใหม่ๆพี่น้อง อากาศสดชื่นแจ่มใส พู้นน่ะ ป้า ดูท้องฟ้า ดูท้องฟ้า สวยมากเลยค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ฮึบ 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 โอ้ หม่องนี้แฮงงามพี่น้องพุ้น สวยเลิศเลยค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ โอ้ พู้นนะ สองข้างทาง ป๊าบ มาทางนี้อีก สุนัข พี่นิดสุนัข ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ใกล้จะถึงชุมชนแล้วค่ะ ใกล้จะถึงชุมชนแล้ว ทีนี้ก็จะเดินทางกลับหนองผักแว่นนะคะพี่น้อง กำลังจะเดินทางกลับโรงเรียนบ้านหนองผักแว่น ซื้อเรียบร้อยแล้วค่ะ หมูสามชั้น คมพันธ์จะถ่ายบรรยากาศให้ FC ดูค่ะ ขากลับเป็นยังไงบ้าง คุณฤทธิ์แล้วหิวข้าวหลายค่ะพี่น้อง <laughs> ทนไม่ไหว กินข้าวโพดแล้ว ได้ข้าวโพดต้มมาด้วย นี่ค่ะ บรรยากาศสองข้างทาง เราจะไปโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นนะคะ เห็นบรรยากาศสวยสวยเลยค่ะพี่น้อง สวยงาม ตอนนี้มันก็ย้อนแสงนิดนึง บรรยากาศสวยสวย คมพันธ์จะถ่ายให้ดูว่าโรงเรียนบ้านหนองแว่นอยู่ในหุบเขาค่ะ อยู่ในหุบเขาสวย ก็ยังชั่วแล้วค่ะ ไม่สะท้อนแสงแล้ว นี่ค่ะ พาพี่น้องเที่ยวข้างทางเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ นี่ค่ะ รถมาก็จะถ่ายออกข้างถนน ปุ๊บ ไป บัดนี้ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ ช่องคมพันธุ์ ตุลากัน ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ถ่ายให้ FC ดู